สาวโรงงานจะเยอะหนุ่มโรงงานจะเยอะเพราะฉะนั้นการทำงานก็จะเป็นกะมากขึ้นเข้าเวรเข้ากะนะคะ8ชั่วโมงออก8ชั่วโมงเข้าตลอด24ชั่วโมงวันวันหนึ่งมี3กะทุกคนก็จะแบบหมุนเวียนกันเข้าทำงานโลกนี้จะไม่มีคำว่ามืดจะสว่างอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดความหิวถ้าเราสามารถที่จะรองรับผู้คนกลุ่มนี้ได้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยปั๊มน้ำมันไม่เคยมีเลยค่ะมินิมาร์ทไม่เคยมีมินิมาร์ทอยู่ในปั๊มคือเติมน้ำมันก็คือเติมน้ำมันแต่ปัจจุบันเราจะเข้าปั๊มไหนเราดูอะไรกันก่อนคะ ปั๊มไหนที่มีร้านสะดวกซื้อปั๊มไหนที่มีห้องน้ำดีๆเราก็จะเข้าไปถูกต้องไหมคะ เข้าไปซื้อมันรู้สึกมันสะดวกดีเหมือนกันเพราะคุณนรินทร์คิดแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราคิดก่อนคนอื่นล่วงหน้า 2-3 ปีเห็นก่อนคนอื่นล่วงหน้า 2-3 ปีสุดท้ายเราจะรวยก่อนคนอื่น นะคะสุดท้ายแล้วเป็นไงคะวันนี้ 8,000 สาขาทั่วประเทศไทยกับ 7-Eleven ที่100 บาทที่มีคนมาซื้อในแต่ละวัน CP ได้ไปประมาณ 30-35 บาทในยอดขาย100 บาทประเด็นก็คือใน1ร้านค้าใน1ร้าน 7-Eleven นั้นน่ะ มีคนซื้อทั้ง24ชั่วโมงเพียงแค่100บาทหรือเปล่า ไม่ใช่ไงคะเหมือนกันค่ะวันนี้ในเรื่องใหม่ๆแบบนี้ผู้คนอาจจะยังลังเลสงสัยไม่เป็นไรหรอกค่ะมันเป็นเรื่องใหม่คุณสงสัยคุณเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ดีแต่เอ๊ะแล้ววางเฉยหรือเอ๊ะแล้วคุณมองหาโอกาสและมองหาเครื่องมือหรือว่าข้อมูลที่จะมาทำให้คุณหายสงสัยแล้วก็โดดเข้ามาในจังหวะที่คนอื่นยังไม่กระโดดนี่สิเป็นเรื่องที่คุณต้องคิด แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือใหญ่ใหญ่คืออะไรคะวันนี้เนี่ยเราทำธุรกิจเนี่ยในบ้านเรามันก็โอเคอยู่อะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยโลกเนี่ยมันย่อโลกให้เล็กลงมากขึ้นนะคะกลุ่มสัมพันธภาพกลุ่ม พันธมิตรต่างๆก็เริ่มมาจับมือกันมากขึ้นกลุ่มยุโรปก็มามีเขาเรียกว่าเหรียญอะไรคะยูโรมาเป็นเครื่องตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเงินตรากัน บ้านเราอาเซียนก็จับมือกันมาเป็น10ประเทศอาเซียนที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาหากันแล้วต้องใช้วีซ่าในการเป็นกำหนดกฎเกณฑ์ให้เข้าเมืองได้ยากลำบากอีกเพราะฉะนั้นใน10ประเทศก็จะเดินทางหากันไปมาหากันไปทำงานในแต่ละประเทศก็ไม่ต้องใช้ ใบอะไรนะเขาเรียกว่า ใบแสดงตนถึงการทำงานเขาเรียกว่าใบอะไรนะ work permit โซดาก็ไม่ค่อยคุ้นนะใบ work permit ว่า จะทำงานต้องขอนู่นนี่เนี่ยอนาคตอาเซียนจะเป็นตัวเปิดบ้านเราก็จะรับกลุ่มพวกมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกง นะคะกลุ่มต่างๆแต่ละประเทศก็จะเข้ามาจอยมาทำงานมาหางานทำบ้านเรารู้สึกว่าคุณภาพชีวิตของประเทศไทยดีก็วิ่งมาถามว่าผู้ประกอบการเขารู้สึกว่า คนต่างประเทศเนี่ยภาษาอังกฤษก็ดีมีคุณภาพนะนู่นนี่นั่นเขาก็เลือก แล้ววันนี้ถ้าเขาเลือกกับเงินเดือนที่จ่ายเท่าๆกัน แล้วคนของเราถ้าไม่รู้จักพัฒนาไม่รู้จักตีตนให้เกิดทำตัวเองให้แบบ moving up ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเราก็จะสู้คนอื่นประเทศอื่นเขาไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย global business เนี่ยมันเริ่มเข้ามาสู่ชีวิตเราแล้ว อินเทอร์เน็ตมันเริ่มเข้ามาแล้ว social network ต่างๆลูกเราอายุไม่กี่ขวบรู้จัก Facebook เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเราจะจมอยู่กับที่แบบคนเดิมๆแบบคนอยู่หลังเขาโซดาเป็นคนหลังเขาโซดาไม่ได้ดูถูกนะแต่โซดากำลังจะบอกว่าเราอ่ะจะต้องพัฒนาตัวเองรับรู้เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของโลกเราอยู่เฉยๆมันก็จนลงเพราะทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากขึ้นนะอัตราเงินเฟ้อก็มากขึ้นเงินที่คุณเก็บวันนี้ในอีก10ปีข้างหน้าแทบจะไม่มีค่าเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมันมาเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอ่ะมันก็ควรจะเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แล้ว World Venture เองก็มาจับธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวซึ่งเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าระดับโลกมากถึงปีละ8ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ มันใหญ่มากอะค่ะเพื่อนๆมันยิ่งใหญ่สุดๆเลยอะนะคะแล้ววันนี้เนี่ยถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย เรากระโดดเข้าไปเราก็มีสิทธิ์ค่ะที่เราจะยิ่งใหญ่ตามมูลค่าการตลาดของธุรกิจเช่นกัน ขณะเดียวกันสุดท้ายเลยก็คือยาว ยาวหมายความว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเราไม่อยากที่จะทำวันนี้พรุ่งนี้จบ ลงทุนวันนี้พรุ่งนี้จบ เราอยากจะทำธุรกิจแล้วไปชั่วลูกชั่วหลาน เพื่อนๆลองคิดดูว่าวันนี้การท่องเที่ยวอ่ะอยู่ในระดับสายเลือดมาตั้งแต่เด็กแวะมาแล้วก็อยากพาคุณพ่อคุณแม่เที่ยว คำว่าการท่องเที่ยวอ่ะมันอยู่ใน เขาเรียกว่าจิตสำนึกอยู่ในสันดานอยู่ในเบื้องลึกของหัวใจทุกคนว่าทุกคนน่ะอยากจะมีอิสรภาพ อยากที่จะพาตัวเองไปท่องโลกกว้างอยากเห็นเมืองต่างๆทั่วโลกแต่ประเด็นคือเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินมากพอที่จะไปทำแบบนั้นได้เราต้องใช้หาเครื่องมือในการสร้างเงินแล้วสักวันหนึ่งเราจะไปมันเป็นเรื่องราวของที่ทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ประเด็นคือบางครั้งเราไปทำธุรกิจบางธุรกิจมันก็ไม่ได้ส่งผลให้เราได้เรากินยาวได้ไงคะโซดาอยู่ในธุรกิจเครือข่ายโซดามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอยู่ให้ยาวอยู่ให้รอดอยู่ให้ปลอดภัย แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเป็นคนจับฉ่ายทุกๆที่ที่ไปเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเอาชนะให้ได้แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถไปต่อได้เราจะฝืนอยู่ต่อทำไมถูกต้องไหมคะโซดามาสังเกตในเรื่องธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจทั่วไปแต่ถ้าวันนี้ แค่สินค้าการท่องเที่ยวมันก็อยู่กับ มนุษย์โลกไม่แบ่งวัยเชื้อชาติศาสนาอายุเพศ ทุกๆคน ไม่ ทุกคนไม่แบ่งเลย ทุกคนชอบการท่องเที่ยวหมดเลย ว่างก็จะเที่ยว เที่ยวนอกเมือง เที่ยวนอกประเทศ สินค้าเราอยู่ในความต้องการของทุกคน เราสามารถที่จะกินกันอย่างยาวนาน และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเพิ่งเริ่มต้นที่จะมาอยู่ในประเทศไทย วันนี้โวลุ่มของคนไทยมีอยู่แค่1,000กว่าคนเองที่สมัครเข้ามา แล้วมันกำลังจะเปิดที่ประเทศไทย นี่แหละคือธุรกิจที่มันน่าสนใจสุดๆ เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ World Venture หรือธุรกิจการท่องเที่ยวที่มาอยู่ในรูปของธุรกิจเครือข่าย ที่จะทำให้เราหนึ่งคนเนี่ยซึ่งไม่ใช่เจ้าของโรงแรม ที่ไม่ใช่ไกด์ที่มีมืออาชีพ ที่ไม่ใช่เจ้าของรีสอร์ทไม่ใช่เจ้าของรถทัวร์ไม่ใช่เจ้าของสายการบินใด ๆ ที่จะมาทำธุรกิจการท่องเที่ยวและประสบความสำเร็จได้ถึงระดับที่จะสร้างเงินแสนเงินล้าน แต่วันนี้เราคือคนธรรมดาคนหนึ่งอะที่จะสามารถไปอยู่ในกระบวนการตรงนั้นได้ ไปอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ได้ สามารถสร้างรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้ เพียงแค่เราเข้ามาอยู่ในถูกจังหวะ แล้วจับเครื่องมือที่เรียกว่า networking ที่เป็นระบบที่มันสวยงามสุดๆ ที่มันจะสามารถนำเอาคนธรรมดาปรับเปลี่ยน แล้วใช้สินค้าตัวกลางที่มีประสิทธิภาพส่งประสิทธิภาพเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้ในพริบตา อย่ากระพริบตาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกันเลยว่า แล้ว World Venture มันเกิดมาได้อย่างไร แล้วใครเป็นเจ้าของ แล้วถ้าเรากระโดดเข้าไปในช่วงจังหวะที่ถูกต้องแบบนี้ เราจะได้รับอะไร นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆคะ